ว่าได้คุยกับแอนนากับพี่จี้ไหมว่าแก๊งเรามันสวยว่ะ
ก็คุยนะแอนนาแอนนาก็บอกว่าพุดเดิ้ลหล่อนทำแล้วหล่อนเปลี่ยนวะ
เออว่าว่าแก๊งเรา เออ
เจอหน้าแอนนาแอนนาชมตลอดเลย มองหน้าพุดเดิ้ลหล่อนเหมือนเด็กเหมือนชะนีเด็กเลยอะเหมือนชะนีเด็กมปลาย
แก๊งเรามันสวยว่ะเออแก๊งมันสวยว่ะ
เออคือเราบอกว่าเออเรามันสวยขึ้นเนอะอะไรนะนางบอกว่า แต่นาง <laughs> นางก็บอกนะบอกว่าเออฉันทำก็ก็เปลี่ยนนะแต่ว่าตอนหล่อนทำแล้วคือแบบว่าเหมือนชะนีเด็กมปลายเลยนางก็จะพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยนางก็ต้องมองหน้าอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลดูหน้าสิ เราเหมือนชะนีเด็กมปลายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
แล้วได้กลัวสวยกับแอนนาไหมคะ
อะไรนะคะ
กลัวสวยกับแอนนาไหมคะเพราะทำแข่งกันเลยช่วงนี้
มีคนบอกนะบอกว่า เราบอกว่าพุดเดิ้ลทำแล้วคือสวยกว่าแอนนาอีกเยอะเลยอ่ะ
อืมโอ้
จริงจริงอันเนี้ย คนคอมเมนต์เยอะมากว่าเออพุดเดิ้ลทำแล้วหน้าเปลี่ยนมากสวยกว่าแอนนาอีก
เดี๋ยวต้องมาเทียบไหมคะเพราะวันนี้พี่จี้ก็ทำด้วย
จริงเหรอต้องมาเทียบกันแล้วใช่ไหม
ก็กลายเป็นพี่จี้แอนนาพุดเดิ้ลแล้วอะไรเงี้ย
มันกลัวมันมันกลัวมีการคอมเมนต์กันมั้ยแข่งกันสวย
มีกลัวไหมก็
ไลฟ์สดแล้วเบียดกันแล้วฉันสวยกว่าอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มันไม่มีนะจริงเพราะว่าสวยใครสวยมันมากกว่าแล้วก็แบบสวยคนละทางอะไรอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลก็จะสวยแบบว่าดูเป็นแบบ feel แบบเกาหลีดูแอปเด็กอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่า
อ่า ขิงแล้วหนึ่ง
ว่าแล้วว่าแล้วหนึ่ง
อ่ะเพราะพี่จี้วันนี้เขาทำเขาก็บอกว่าจะกลับมาเป็นสาววัยเลขสามอีกรอบหนึ่งนะ
เออพี่จี้เขาคือจากห้าสิบเขาก็จะกลับมาพระรามสามนะ
จริงเหรอจากพุดเดิ้ลเลขสามตอนนี้เหลือยี่สิบเองนะ
เออเขาย้ายจาก
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
อ่ะ นั่นเขาย้ายจากห้าแยกลาดพร้าวไปอยู่พระรามสามเรา
อ่
เออ
ย้ายไปอยู่ไหนยี่สิบ
า ยี่สิบเองตอนต้นพระรามสองตอนอยู่พระรามสอง
เออ แล้วแอนนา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 
อะนะ อันอันนาเหรอ
ไอ้นายอยู่ไหนพระรามหกเหรอ
คิดว่าสวยไหมพอนาเขาทำมาแล้ว
สวยแอนนาก็สวยก็ดูเด็กลงแอนนาก็สวย
เออแต่ดูเราเหมือนพูดไม่เต็มปากอ่ะ
อ๋อ
แม่ยังพูดไม่ค่อยชัดไงตอนนี้คือว่าตอนนี้ยังคางยังชาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ล่าสุดเคลียร์เรื่องวงแตกหน่อยได้ไหมคะ
วงแตกวงที่ไหนครับ
แก๊งเพื่อนรักแตงโมแตก
อ๋อสี่คนเหรอจริงๆนะทุกคนบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ตอนแรกตกใจนะเพราะว่าไม่ไม่จริงๆไม่จริงๆอ่ะเราคุยเราคุยกันตลอดแต่ว่าที่ไม่ค่อยได้ได้เจอกันไม่ค่อยได้แบบว่าไปมาหาสู่กันคือคนต่างคนเนาะพี่อันเนี้ยแอนนาก็คือแบบว่ารู้อยู่ว่าแอนนาเป็นยังไงคือนางก็ไม่ค่อยอยากเจอใครเพราะนางก็กลัวผลกระทบหลายๆอย่างอย่างโมมีนาเนี่ยคือมีละครละครนางก็ต้องสี่เรื่องสี่เรื่องต้องมาถ่ายรายการถ่ายรายการรายการใหม่ของนางอีกอย่างฮิปโปเนี่ยฮิปโปก็ต้องทำข่าวพอเราทำข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องวิ่งตามกองอะไรอย่างเงี้ยอย่างพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลก็คือจริงๆก็อยู่กับแอนนาตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแยกกันทำงานเพราะว่า พุดเดิ้ลเนาะบอกตามตรงคือเราต้องช่วยหางานหาอะไรให้กับแอนนาเพราะว่า แอนนาคือสภาพแอนนาตอนนี้คือสภาพทางการเงินสภาพงานของแอนนาตอนนี้คือมันแทบจะไม่ค่อยแบบว่าเอาพูดตรงๆคือเลยคือลูกค้าไม่กล้าจ้างงานซึ่งพุดเดิ้ลต้องวิ่งระลอกถามว่าวิ่งระลอกไหมวิ่งจริงๆวิ่งบอกว่าเสนองานให้ลดราคาให้ก็คืออยากให้แอนนาได้มีงานได้มีเงินมาใช้ผู้เสียหายพอพอเวลามันไม่ได้มาเจอกันเนี้ย มันก็คนก็แบบว่าเออแตกกันแน่เลย พุดเดิ้ลคนที่อยู่ใกล้ชิดกับแอนนาคือไม่เห็นมาออกไลฟ์สดเลย ไม่เห็นมาช่วยแอนนาเลยอะไรเงี้ยคือคนก็แบบก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าพุดเดิ้ลมีปรึกษาโมมีนาไหมมีปรึกษาปรึกษาเรื่องใครปรึกษาเรื่องแอนนาก็คือปรึกษากันจริงปรึกษากันแบบว่า เออเรามาหาทางหาทางออกไหมหาทางแบบว่าหาทางออกให้แอนนาไหมหาทางแก้ไขกันแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่า คือลูก คือปัญหาแอนนาคือมันมีเยอะมากเรื่องหนึ่งเลยเรื่องปัญหาที่คนพวกพี่ๆนักข่าวก็รู้อยู่ว่าเรื่องอะไร สองเรื่องปัญหาลูกน้องที่บอกว่าอ่ะลูกน้องก็คือบอกว่าไม่อยากไปได้ทำงานกับแอนนาเพราะว่า แอนนาจ่ายเงินช้าแอนนาไม่จ่ายเงินลูกน้องหนีหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่แอนนาต้องบริหารเรื่องโรงงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งคุณต้องบอกตามตรงนะแอนนา ยืมพูดพูดเลยนะพี่ว่าคือเหมือนแบบว่าพุดเดิ้ลก็คือ support แอนนา พุดเดิ้ลก็เออเอาเงินส่วนตัวเงินเก็บจากพุดเดิ้ลน่ะ ก็แบบว่าเออเอาไปให้แอนนาให้แอนนาได้ยืมแบบว่าให้แบบว่าเออให้แอนนาได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยให้กับบริจาคให้เออไม่ได้บริจาคเหมือนว่าเอาไปแบ่งคืนให้กับผู้เสียหายของแต่ละคนอย่างเงี้ยคือคือซึ่งพุดเดิ้ลก็คือเป็นเงินเงินเก็บแบบก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วคือพอเราไม่ได้พอเราเงินเก็บเราก็เริ่มหมดแล้ว งานของเราก็แทบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนนาก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้ให้เงินเดือนไม่ได้ให้เงินพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติคือพุดเดิ้ลก็จะได้เงินแอนนาในการทำงานคือพุดเดิ้ลก็ไม่ได้มาแบบเยอะไม่ได้ไม่ได้แอนนาไม่ได้ให้เงินพุดเดิ้ลมาแบบว่านานมากแล้วก็ พุดเดิ้ลก็ต้องออกไปหางานอย่างอื่นๆทำแล้วก็ปรึกษากับโมว่าเออเราอาจจะมีงานอะไรอย่างโมก็บอกว่าเออพุดเดิ้ลมาทำกับโมไหมอะไรก็ต้องปรึกษากันหรือว่าอ่ะ โมทำซีรีส์นะอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นให้พุดมาให้พุดเดิ้ลเล่นไปขายงานให้อะไรเงี้ยก็มีปรึกษากันแล้วก็มันเป็นการช่วยหางานกันมากกว่าไม่ไม่ได้แตกกันอย่างที่อย่างอย่างอย่างที่แบบเป็นข่าวแต่เป็นการแบบว่าเออเราจะช่วยหาทางออกหาทางวิธีแก้ไขอะไรอย่างงี้กันอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
จริงไหมที่บอกว่าไม่ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเพราะว่ากลัวคนมาทวงหนี้
ก็คือเรื่องจริงเพราะว่า เนาะเพราะว่าแอนนาหนึ่งเลยคือติดต่อยากพี่ๆก็รู้อยู่ว่าเวลาติดต่อแอนนาทีนึงอ่ะมันยากแค่ไหนซึ่งเวลาคนเขาติดต่อไม่ได้พูเนี่ยอ่ะโอเคพุดเดิ้ลเป็นใครเป็นผู้จัดการเพราะเบอร์พุดเดิ้ลก็คือขึ้นอยู่ใน ไอ จี ของของแอนนาอยู่แล้วว่าว่าเออเป็นผู้จัดการส่วนตัวอะไรเงี้ยคนก็จะโทรหาเราซึ่ง แรกๆโทรมาก็โอเคพุดเดิ้ลรับได้นะพุดเดิ้ลสามารถช่วยตามได้โอเคอธิบายได้ว่าเอาแอนนาอยู่ที่ไหนฝากเรื่องไว้ได้แต่บางทีมันมากเกินไปคือมันล้ำเส้นมันล้ำเส้นในความแบบว่าในสิทธิ์ส่วนตัวของเราอ่ะซึ่งเบอร์นี้พุดเดิ้ลบอกเสมอว่ามันเป็นเบอร์ส่วนตัวมันเบอร์เฉพาะรับงานอยากติดต่อแอนนาก็ให้คือติดต่อที่หน้าเพจเลยหรือติดต่อแอดมินทางเพจเลยว่ามีปัญหาเรื่องเป็นผู้เสียหายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือบางคนใช้ ข้อความที่แบบข่มขู่เราอ่ะข่มขู่แล้วแบบว่า มึงไม่รับโทรศัพท์นะเดี๋ยวกูจะไปหามึงที่หน้าบ้านเดี๋ยวกูจะไปตบหน้ามึงซึ่งคือเป็นพุดเราเป็นพุดเดิ้ลเราไม่ใช่แอนนาเราไม่ได้ไปว่าสร้างความเสียหายให้กับเขาซึ่งพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลพูดจาเขาดีมากแต่เขาพูดจากับพุดเดิ้ลแบบว่า คือใช้คำหยาบคายอ่ะใช้คำพูดจาหยาบคายใช้คำข่มขู่จนทำให้รู้สึกว่าเราจิตตก จิตตกไม่พอคือจนพุดเดิ้ลไม่กล้ารับโทรศัพท์ แล้วคนโทรหาพุดเดิ้ลคือแบบว่าจนจนเรากลัวกลัวการรับโทรศัพท์เลยอะพอเราโทรศัพท์มาพุดเดิ้ลดูเลยว่าไม่อยากรับพอรับมาก็จะเป็นแบบเป็นผู้เสียหายที่โทรมาแบบต่อว่าเราอะไรเงี้ยว่าอุ้ยโทรไปทำไมไม่รับเลยโทรไปเนี่ยติดต่อยากมากเลยเดี๋ยวตำรวจไปหน้าบ้านนะคือใช้คำพูดคำจาแบบข่มขู่เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ากลัวกลัวในการแบบรับโทรศัพท์เราไม่อยากมาแบบว่าเราไม่ใช่เราไม่อยากรับรู้นะคือเรารับรู้เรารับทราบเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยซึ่งตัวพุดเดิ้ลกับแอนนามันคือคนละคนกันพุดเดิ้ลมีหน้าที่ทำอะไรหางานให้แอนนาเป็นผู้จัดการคือดูแลเราไม่ได้มีหน้าที่แบบว่าตามมาตามเงินตามอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวเราฮีลใจกับเพื่อนยังไงเพราะเห็นปัญหาสุขภาพทางจิตก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าช่วงเนี้ยคือฮิวใจไงคือเราก็ส่งกำลังใจให้แอนนาแต่ช่วงเนี้ยคือต้องยอมรับเลยว่าพุดเดิ้ลไม่ไม่ไม่ได้คุยกับแอนนาเลยเพราะว่าซึ่งเราไม่ได้เจอกันเลยอะจริงๆพุดเดิ้ลไม่ได้เจอกับแอนนามาเกือบสามเดือนแล้วไม่ใช่สามเดือนผู้หญิงค่ะสามอาทิตย์เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเราทำหน้ามาเราก็โอเคเราก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้พูดคุยกันขนาดอยู่บ้านเดียวกันนะแอนนาไลฟ์สดคือพุดเดิ้ลก็นอนอยู่ข้างบนเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากให้มันกระทบกับใบหน้าเรามากเลยแล้วก็บางคนก็มาถามไงบอกว่าเอ๊ะทำไมพุดเดิ้ลไม่ค่อยอยู่กับแอนนาเลยเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่เจอพุดเดิ้ลเลยไม่เห็นไลฟ์สดเลยเห็นแต่แอนนาไลฟ์อยู่คนเดียวพุดเดิ้ลออกไปแล้วหรอพุดเดิ้ลไม่ทำกับแอนนาหรอจริงๆแล้วก็คือยังอยู่แต่ว่าโอเคพุดเดิ้ลเราก็บอกแอนนาแล้วเนี่ยขอทำงานหางานในส่วนของของงานเนี้ยให้แอนนานะช่วงเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันคือพุดเดิ้ลขอหางานหรือว่าเออดีลงานให้แอนนานะไปคุยกับงานนี้ไปดีลงานกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะพี่
แอนนาบอกที่พุดเดิ้ลไม่ได้มาร่วมงานด้วยเพราะอยู่ท่าช้าง
ไว้ไม่จริงค่ะแรงมากเลยไม่ได้ท่าช้างอันนี้ท่าช้างคือมันเป็น feel คนก็ถามว่าทำไมพุดเดิ้ลไปที่ท่าช้างคือมันเป็น feel relax พี่บางคนน่ะพี่การเข้าใจว่าเราเราเครียดมากอ่ะชัด feel แรงมากคือมันเครียดมันเครียดจากข่าวด้วยมันเครียดจากคนที่โทรหาเราบ่อยๆแบบว่าว่าเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเครียดพอเราเครียดเราก็โอ้ไปปลดปล่อยบ้างไปท่าช้างให้เรารู้สึกว่าเออให้มัน relax อันนี้คือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงค่ะคือรู้สึกว่าให้มัน relax อะพี่เข้าใจว่าเรานอนพักฟื้นแบบว่าเออไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไปท่าช้างปลดปล่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องบ้านนี่คือบ้านขายจริงถามว่าหลายคนถามว่าอุ้ยทำไมบ้านอะขายจริงหรือขายหล่อทำไมต้องขายเดี๋ยวดีเดี๋ยวขายเดี๋ยวเลิกขายอะไรเงี้ยคือบ้านขายจริงไม่ได้ขายเป็นคอนเทนต์ทำไมต้องขายพุดเดิ้ลบอกนี้ก่อนว่าบ้านพุดเดิ้ลซื้อมามันเป็นราคาที่สูงตอนนั้นคือโอเคเราสามารถหาหาเงินได้เรามีรายรับได้เรามีรายเรามีรายรับเข้ามาเยอะมากสามารถจ่ายได้แต่พอทีนี้ปุ๊บแอนนาไม่ได้คือบ้านพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลจะแบ่งแบบนี้ข้างล่างเนี่ยพุดเดิ้ลจะแบ่งให้แอนนาเช่า เช่าคือเช่าอะไรเช่าไลฟ์สดแอนนาก็จะบอกว่าเออพุดเดิ้ลแอนนาเช่านะเดือนเดือนอะไรเงี้ยซึ่งพอรายได้ตอนนี้มันหายไปอ่ะพุดเดิ้ลก็คือแบบว่าอืมพอรายได้ตอนนี้หายไปบ้านแอนนาก็ไม่ได้เช่าพุดเดิ้ลแล้วข้างล่างก็ไม่ได้เช่ารายได้ตอนนี้มันก็หายไปซึ่งเราก็โอเคเราผ่อนต่อไม่ไหวแล้วสภาวะทางการแบบว่าไลฟ์สดขายของก็ขายของก็ได้น้อยลงเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วหลังจากที่มันเกิดข่าวอะไรต่างๆอะไรแบบนี้คนก็มั่นใจในตัวแอนนาแบบว่า น้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออตัดสินใจไปเถอะไม่เป็นไรขายขายช่วยทำไมถึงขายก็คือขายช่วยแอนนาได้แหละถ้าขายได้คือเราก็แบ่งเงินกันอ่ะแอนนาจะได้ใช้ผู้เสียหายได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมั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 นก็เป็นทางออกที่ดีคนก็ถามว่าเออทำไมพุดเดิ้ลถึงช่วยแอนนาแบบว่าช่วยแอนนาเยอะขนาดนั้นช่วยแอนนาแบบเต็ม steam มากต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเพรุแอนนาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมอบโอกาสให้พุดเดิ้ลมากกว่าพุดเดิ้ลจากคนที่แบบว่า ไม่มีอะไรเลยเป็นนางโชว์ที่แบบตกอับ หลังจากโควิดแอนนาก็เหมือนแบบเหมือนดึงเข้ามาช่วยให้พุดเดิ้ลมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยหางานให้พุดเดิ้ลเออสร้างชื่อสร้างอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรมากกว่าเจ้านายลูกน้องคือมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนครอบครัวซึ่งพุดเดิ้ลก็เหมือนแบบว่าเอออยากช่วยแอนนาบอกว่าให้แอนนาได้รู้สึกว่าเออหลุดพ้นพุดเดิ้ลก็บอกแอนนาแล้วว่าแอนนาอันนี้เราล้มมากเลยนะมันเป็นวิกฤตใหญ่มากๆคือตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาทุกอย่างพุดเดิ้ลเชื่อว่ามันมีทางออกเสมอพุดเดิ้ลก็ให้กำลังใจแอนนาคือ นอนกอดคอร้องไห้กันเลยเพราะว่า แอนนาก็พยายามจะบอกเสมอว่าแบบว่าเอออยากฆ่าตัวตาย ซึ่งพุดเดิ้ลก็คุยแล้วก็บอกกันนะว่าเฮ้ยอย่าฆ่าพอแล้วเลิกฆ่าตัวตายเลิกคิดสั้นเราก็ยังอยู่ข้างนางนางก็จะคิดว่าแบบว่าไม่มีใครอยู่ข้างนางเลยไม่มีใครอยู่กับนางเลยในวันที่นางรู้สึกว่าแบบว่านางว่าในวันที่นางมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบว่า เข้าหานางแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพุดเดิ้ลอะไปงานงานหนึ่งคือเราเรารู้สึกว่าเราเราเราเสียใจมากเพราะว่า คนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทมากๆแบบฮะ ตีตัวออกห่างจากเราเพราะเขาคิดว่าเฮ้ย ด้วยความที่เราสนิทกับแอนนาอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่า ไม่อยากอยู่ใกล้เราอะไรเงี้ยกลัวกลัวแบบว่า ทำให้ชื่อเสียงเขาแบบว่าเสียหายอะไรเงี้ยซึ่งพุดเดิ้ลไม่ได้ออกงานมารู้สึกนานมากพี่ๆก็เห็นแบบว่าเออพุดเดิ้ลไม่ได้ออกงานเลยประมาณเกือบสามเดือนเพราะเรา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 ไม่รู้สึกว่าเราอายหรอกเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเราไปงานอะไรอย่างเงี้ย คนจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย ยังกล้ามางานอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดข่าวที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือ เราเราบอกแอนนาเราหนูเครียดมากเครียดมากจนต้องแบบว่าหาอะไรปลดปล่อยพุดเดิ้ลก็เลยไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกคนก็ให้กำลังใจนะแต่คนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย คนที่อยู่ข้างเราอะทำไมเขาถึงแบบคิดคิดกับเราแบบเนี้ยว่าแบบว่า
คือเหมือนเขาไม่อยากให้เราอยู่ใกล้แอนนา
เหมือนพูดเหมือนแบบว่าประมาณว่าไม่อยากให้เราแบบว่า สมมติว่าเราพุดเดิ้ลไปงานอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เจอคนคนนึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า คนนึงก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งมีข่าวแบบไม่ดีมาเนี้ยคือไม่อยากมาอยู่ใกล้พุดเดิ้ลไม่อยากอยู่ใกล้แอนนาจะทำให้แบบว่า เวลาร่วมเฟรมกันอะไรเงี้ยจะทำให้แบบว่า พี่เข้าใจอารมณ์ไหมแบบว่าคนที่มีข่าวแบบว่าเออเรื่องผู้เสียหายเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโกงเงินอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ร่วมเฟรมกันจะทำให้มันติดภาพลักษณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือพุดเดิ้ลเราเตรียมตัวตลอดไม่เคยคิดว่าแบบว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ เหมือนลูกค้าเขาก็จ้างเราไปเขาก็อยากให้เราแบบว่าเออไปงานซึ่งเวลาพุดเดิ้ลไปงานอย่างเงี้ย พุดเดิ้ลไม่มีการถือวิสาสะไปงาน ลูกค้าเขาจะโทรบอกกันเลยว่าพุดเดิ้ลมางานนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขามี budget ให้พุดเดิ้ลนะเอออยากช่วย อยากช่วยพุดเดิ้ลอยากช่วยแอนนาอะไรเงี้ยแนะนำแอนนามาก็ได้นะแต่แอนนาก็ไม่ค่อยออกงานเพราะว่าคือนางก็อายอ่ะที่มันเกิด ขอบคุณค่ะที่มันเกิดแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็เสียใจอ่ะเสียใจแต่ก็ ก็ต้องยอมรับกับกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพราะว่าคือ เรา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  เราก็บอกบอกแอนนาตลอดว่าเออแอนนาไม่เป็นไรคือในเมื่อมันมันเป็นวิกฤตแบบเนี้ยเรายอมรับกับมันแล้วก็แก้แก้ไขปัญหาใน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 สิ่งที่มันผิดพลาดไปเราพุดเดิ้ลเชื่อว่าสังคมอ่ะยังไงก็ ให้อภัยเสมอเมื่อเราบอกว่าทำผิดเราเราขอโทษเราปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลคิดว่านะสังคมก็พุดเดิ้ลอยากให้สังคมคนตัดสินดีกว่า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 จะเป็นยังไงมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ร้องไห้เลยอ่ะ
คนในวงการเหรอ
ใช่คือพุดเดิ้ลไปในงานงานหนึ่งดีกว่าเพราะว่า คือคือเขาเขาทำจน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 เห็นได้ชัดอะคือจริงๆพุดเดิ้ลไม่ได้คิดอะไรเลยนะไปงานคือไปปกติแล้วพุดเดิ้ลก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยเพราะว่าคือเราเรารู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นข่าวที่มันไม่ดีอะแต่เราก็แต่ก็อย่าลืมสิว่าเราเราคือพุดเดิ้ลเราไม่ใช่แอนนาเข้าใจไหมคือจะมาทำกับเราแบบเนี้ยคือมันก็แบบว่ามันก็ไม่ถูกต้องอะพี่พี่พี่เข้าใจไหมคือมันเป็นคนละคนกันเราต้องแยกแยะอ๋อโอเคพุดเดิ้ลเป็นผู้จัดการแอนนาก็จริงแต่ว่าคือมันเป็นคนละคนกันเราเราเราไม่ใช่คนที่ทำให้เขาว่าเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาทำให้เราเห็นเลยว่า ไม่อยากอยู่ใกล้เราอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นดาราหรือเป็นเซเลบหรือเป็นอะไรครับ
ก็เป็นทั้งเป็นทั้งเซเลบเป็นทั้งดาราค่ะอะไรพูดพูดอย่างนี้ดีกว่า
ดาราท่านหนึ่ง
เขาเคยร่วมงานกับแอนนา
ค่ะ
บุคคลท่านนั้น
เคยเคยไหม ก็รู้จักกันก็สวัสดีใช่เรียกแม่เรียกอะไรกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออมันพูดพูดแค่นี้ไม่อยากแบบไปแบบไม่อยากไปโจมตีเขาซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่อยากคุยกับเราก็ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบว่าคือไม่ต้องทำให้เห็นขนาดนั้นคือโอเคไม่ไม่ได้อยากอยู่ใกล้เราไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องทำแบบ ทำกิริยาแบบให้ให้เรารู้เลยว่าไม่อยากอยู่ใกล้อะไรทำอะไรทำนองเนี้ยค่ะ